สวัสดีครับ พบกับผม รายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ด <laughs> วันนี้มีความสุขสุดๆครับ มาดำเนินสะดวกราชบุรี บ้านคนดังครับ อาจารย์ประกอบกิจนั่นเอง มาถึงปุ๊บนะครับ นำน้ำนะครับใส่ยางใส่นี่เลยครับ อ่าง <laughs> อ่างใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงเทศกาลลูกผมเนี่ย มาฉีดน้ำมาเล่นน้ำตรงนี้แหละครับ เนี่ยลงไปอ่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบที่สองที่สามแล้ว วันนี้โชคดีซ้อนโชคดีดีใจเข้าไปอีกนะครับ พี่มนัสคนดังนะครับ นำท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับนะครับผ้ายันมาให้ชม แล้วก็หิ้วผลไม้นะครับ มะม่วง น้ำดอกไม้มันลูกใหญ่ๆนะครับ ลูกเป็นศอกเลยนะครับ ลูกใหญ่เลยนะครับ ใหญ่มากนะครับ สุกแล้วหอมหวานอร่อยจริงๆนะครับ แล้วก็ตามด้วยกล้วยนะครับ ที่เด็ดที่แซ่บมากๆก็คือมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทินะครับ มะพร้าวข้างในเป็นกะทิหมดเลยนะครับ ร้อยลูกมีลูกหนึ่งอะนะครับ แม่ทรัพย์ในดินสินในน้ำนะครับ นะครับ ทรัพย์สินอยู่ที่สวนอยู่ที่ต้นมะพร้าวจริงๆนะครับ มาที่นี่นะครับมา
เป็นกะปิแล้วมีพริกป่นหน่อยๆเขาทำเลย
อ๋อ อืม
ผมลองทำหลายทีแล้วไม่ได้เรื่องกับเขาเลย
อ่ะ เหรอ เขาใส่ผงชูรสอย่างเต็มที่เลย
แล้วมีพริกมีอะไรเงี้ย
ที่ที่ที่เขาขายใช่ไหม
เนี่ย
ครับมีตาม
เออ
พอดีเลยพี่
รสผลไม้อะไรเงี้ย
สาว
เออ
อันเนี้ย
พอดีเลย
อันเนี้ยไม่ใช่ใช้เกลือนะใช้ดอกเกลือ
อืม อ๋อใช้ดอกเกลือด้วย
โอ้อร่อยมาก
เดี๋ยวใส่ถุงเลย
อืม
ไม่ <laughs> ว่า
กินในกลางทาง
ไม่
ทำไมรสชาติไม่เหมือนเกลือมัน
เออ
อร่อยกว่าดอกเกลืออร่อยกว่า
สาวเนี่ยถ้าเดี๋ยวผ่านแม่กลองอ่ะ
อืม
ฮะ
ซื้อไปเวลาใส่กับข้าวอ่ะอันเนี้ยแกงส้มแล้วเย็นเนี้ยผมว่าจะแกง
อืม เหรอ เก็บที่ไหนพี่
บุ้งบ้านคลองอ่ะ
อาสาวจิ้มไหน
ฮะเพราะว่าไอ้น้องชายมันทิ้งรถไปไงผมก็กะ
อร่อยนะแกง
อืม
แกงผักบุ้งอร่อยนะ
เฮ้ยพี่แอฟแต่ที่คลองนั้นดีนะมันมีผักบุ้งมันมีทั้งขาวทั้งแดงเลยนะ
อืม อืมอืม
เลือกเลือกได้เลยพี่แอฟจะเอาขาวหรือจะเอาแดงจะเอาขาวหรือจะเอาแดงนะ
อืม อืม ฮะ
แต่บางคนมันชอบกินแดงๆแกงส้มมันชอบกินผักบุ้งแดงบางคนมันชอบผักบุ้งขาว
อืมอืมอืม อืม
ถ้าอันนั้นอ่ะ
ถ้าผักบุ้งแดงมันเหนียวไม่เหรอ
แต่พี่มนัสแกใจดีจริงๆครับ เรามาแกจะต้องนำสิ่งต่างๆผลไม้มาต้อนรับขับสู้กันอย่างดีนะครับ ผมก็เพลิดเพลินกับลูกชายเล่นน้ำไปนะครับ ชงกาแฟ black coffee นะครับ อาจารย์ประกอบกิจก็ทำทุกอย่างนะครับ ที่เรามาต้อนรับทุกอย่างนะครับ จริงๆแกไม่ว่างหรอกนะครับ แกต้องเลี่ยมพระนะครับ แกต้องตอบคำถามหลายท่านที่ ส-สอบถามมา inbox สอบถามมาเรื่องพระเรื่องเหลี่ยมพระเรื่อง เอ่อ สวนเรื่องอะไรต่างๆนะครับแกเป็นชาวสวนจริงๆเลยนะครับ ชาวสวนที่มีเคล็ดลับในการปลูก ต้นไม้ดอกไม้ผลไม้มากมาย นะครับผมก็คุยไปเรื่อยนะครับเพราะบรรยากาศมันดีจริงๆดีจริงๆดีจริงๆนะครับในเดือน ร้อนๆแบบนี้มาละมานั่งชิลๆใต้ต้นไม้นะครับลูกก็เล่นน้ำไป เราก็จิบกาแฟนะครับทานผลไม้มะม่วงนะครับ มะพร้าวกะทินะครับและอื่นๆและอื่นๆแล้วบอกว่าและอื่นๆมากมาย บรรยากาศท้องร่องนะครับ ผมดีใจนะหลายท่านชมคลิปรายการแล้วก็บอกชอบนะครับกดแชร์กดไลค์กันเลยนะครับ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ก็นำมาฝากทุกท่านหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขโชคดีแวะมาเที่ยวกันนะครับที่ไหนก็ได้นะครับที่มีสวนนะครับและผมก็แนะนำที่หนึ่งก็คือที่นี่ครับราชบุรีท่านมหาอาจารย์ประกอบกิจท่านจะโชคดีเหมือน ครอบครัว Big Ass แน่ๆนะครับวันนี้กระซิบบอกเลยว่าโชคดีแน่ๆมีทุกอย่างท่านได้ทุกอย่างอย่าง สมบูรณ์อย่างมีความสุขแน่ๆวันนี้ฝากไว้ครับ